ลาวิ่งไทม์พากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสชั้นเยี่ยมขวัญใจชาวประตูน้ำ ร้านนี้เขาเปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วจ้ะแม่มีทั้งหมด สี่ สาขา แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่สาขาประตูน้ำนะ มาถึงก็คือคนแน่นตั้งแต่เปิดเลยจ้ะ มีที่นั่งเยอะมาก มีชั้น สอง ที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะ มีเนื้อแล้วก็เครื่องในให้เลือกเยอะมาก ทั้งเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยเนื้อสด ขอบกระด้งผ้าขี้ริ้วกรอบ เอ็นตุ๋นไส้ตับหัวใจ มีลูกชิ้นเนื้อทำเองด้วยนะ สเต็ปการสั่งก็คือเลือกเส้น เลือกน้ำหรือแห้ง แล้วก็เลือกว่าเราจะใส่เนื้ออะไรบ้าง จะ add ผัก add เส้นอะไรก็ตามชอบเลย ธรรมดา เจ็ดสิบ พิเศษ หนึ่งร้อย จ้า ใครมาต้องสั่งเกาเหลาน้ำใส่ทุกอย่างพิเศษ คือได้เยอะมาก ตัวเนื้อตุ๋นก็คือนุ่มสุดๆ เขาตุ๋นข้ามวันเลยนะ ตัวน้ำซุปก็คือหอมหวานรสอ่อนๆ ไม่เค็มสไตล์จีนหน่อยๆ แต่ที่เราชอบสุดก็คือเอ็นตุ๋นไส้แล้วก็เนื้อเปื่อย บอกเลยว่าชามนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ส่วนชามนี้คือเส้นหมี่น้ำเนื้อเปื่อยไส้ลูกชิ้นพิเศษ ชามนี้ลองปรุงเพิ่มอีกนิดนึง ก็คือใครชอบรสจัดจ้านก็ปรุงเพิ่มแบบเราได้เลย ลวกจิ้มเขาก็คนสั่งเยอะนะ ได้ทุกอย่างมาแบบเน้นๆ แนะนำให้ปรุงน้ำจิ้มตามนี้เลย ใส่พริกน้ำตาลพริกน้ำส้มแล้วก็น้ำซุปจิ้มเพลินมาก ใครดูแล้วหิวอย่าลืมไปตามกันนะ ลุยๆๆ